ว่าด้วยการถามสามอย่างคําว่าข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ผู้ทรงเป็นเผ่าพันุพระอาทิตย์อธิบายว่าคําว่าทูลถามได้แก่การถามสามอย่างคือหนึ่งการถามเพื่อทําให้ชัดเจนในสิ่งที่ยังไม่เคยเห็น 2. การถามเพื่อเทียบเคียงในสิ่งที่เคยเห็นแล้ว 3. การถามเพื่อตัดความสงสยัย การถามเพื่อทำให้ชัดเจนในสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นเป็นอย่างไรคือโดยปกติลักษณะใดตนยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่ได้เทียบเคียงยังไม่ได้พิจารณายังไม่ได้ทำให้กระจ่างยังไม่ได้ทำให้แจ่มแจ้งก็ถามปัญหาเพื่อรู้เพื่อเห็นเพื่อเทียบเคียงเพื่อพิจารณาเพื่อทำให้ลักษณะนั้นแจ่มแจ้ง นี้ชื่อว่าการถามเพื่อทำให้ชัดเจนในสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นการถามเพื่อเทียบเคียงในสิ่งที่เคยเห็นแล้วเป็นอย่างไรคือโดยปกติลักษณะใดตนรู้เห็นเทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจางทำให้แจ่มแจ้งแล้วก็ถามปัญหาเพื่อเทียบเคียงลักษณะนั้นกับบัณฑิตอื่นนี้ชื่อว่าการถามเพื่อเทียบเคียงในสิ่งที่เคยเห็นแล้ว การถามเพื่อตัดความสงสัยเป็นอย่างไรคือโดยปกติบุคคลเป็นผู้แล่นไปสู่ความสงสัยแล่นไปสู่ความเครือบแคลงเกิดความคิดเป็นสองแง่ว่าเป็นอย่างนี้หรือไม่หนอเป็นอะไรหรือเป็นอย่างไรหนอ <c oughs> เขาก็ถามปัญหาเพื่อตัดความสงสัยนี้ชื่อว่าการถามเพื่อตัดความสงสัยเหล่านี้ชื่อว่าการถามสามอย่าง การถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามของมนุษย์ 2. การถามของอมนุษย์ 3. การถามของรูปเนรมิตการถามของมนุษย์เป็นอย่างไรคือพวกมนุษย์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าแล้วทูลถามปัญหาคือพวกพิกษุก็ทูลถามภิกษุณีก็ทูลถามอุบาสกก็ทูลถาม อุบาสิกาก็ทูลถามพระราชาก็ทูลถามกษัตริย์ก็ทูลถามพราหมณ์ก็ทูลถามแพทย์ก็ทูลถามสูตรก็ทูลถามครหัสหัดก็ทูลถามบรรพชิตก็ทูลถามนี้ชื่อว่าการถามของมนุษย์การถามของอมนุษย์เป็นอย่างไรคือพวกอมนุษย์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทูลถามปัญหาคือพวกนาคก็ทูลถามครุฑก็ทูลถามยักษ์ก็ทูลถามอสูรก็ทูลถามคนทันก็ทูลถามท้าามหาราชก็ทูลถามพระอินทร์ก็ทูลถามพระพรหมก็ทูลถามเทวดาก็ทูลถามนี้ชื่อว่าการถามของอมนุษย์การถามของรูปเนรมิตเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคทรงเนรมิตรพระรูปใดซึ่งสำเร็จด้วยพระทัยมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบทุกอย่างมีอินทรีย์ไม่บกพร่องพระรูปเนลมิตรนั้นเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าแล้วก็ทูลถามปัญหาพระผู้มีพระภาคทรงวิชัดชนานี้ชื่อว่าการถามของรูปเนะมิตเหล่านี้ชื่อว่าการถามอีกสามอย่าง การถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามเพื <anza and> <Philadelphia> ่อประโยชน์ตน 2. การถามเพื่อประโยชน์ผู้อื่น 3. การถามเพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่นการถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามเพื่อประโยชน์ในพบปัจจุบัน 2. การถามเพื่อประโยชน์ในพบหน้า 3. การถามเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งการถามอีกสามอย่างคือ หการถามเพื่อประโยชน์ที่ไม่มีโทษ 2. การถามเพื่อประโยชน์ที่ปราศจากกิเลส 3. การถามเพื่อประโยชน์ที่ผุดพองการถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามถึงอดีต 2. การถามถึงอนาคต 3. การถามถึงปัจจุบันการถามอีกสามอย่างคือ หการถามถึงเรื่องภายใน 2. การถามถึงเรื่องภายนอก 3. การถามถึงเรื่องทั้งภายในและภายนอกาอกา,า,ถาถกรถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามถึงกุศลธรรม 2. การถามถึงอกุศลธรรม 3. การถามถึงอัพยากตะธรรมการถามอีกสามอย่างคือ S 1. การถามถึงขัน 2. การถามถึงธาตุ 3. การถามถึงอายตนะการถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามถึงสติปัฏฐาน 2. การถามถึงสัมมาปทาน 3. การถามถึงอิทธิบาทการถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามถึงอินทรีย์ 2. การถามถึงพละ 3. การถามถึงโพชชงการถามอีกสามอย่างคือ 1. การถามถึงมรกสอการถามถึงผล 3. การถามถึงพระนิพพานคำว่าข้าพระอง,อะองค์อข,องขอทูลถามพระองค์อธิบายว่าข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์คือทูลขอทูลอันเชิญทูลให้ประกาศว่า ขอโปรดตรัสบอกข้อนั้นแก่ข้าพระองค์เถิดรวมความว่าข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์คําว่าผู้ทรงเผ่าพันพระอาทิตย์อธิบายว่าพระสุริยะตรัสเรียกพระอาทิตย์พระสุริยะชื่อว่าพระโคดมโดยพระโคดแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นพระโคดมโดยพระโคด พระผู้มีพระภาคจึงทรงปรากฏโดยโคดพระอาทิตย์คือทรงเผาพันโดยโคดพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าผู้ทรงเป็นเผาพันพระอาทิตย์รวมความว่าข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ผู้ทรงเป็นเผาพันพระอาทิตย์